ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวสุดพิเศษอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งใน SUV ที่เป็นไอคอนของยุคนี้ นี่คือ Land Rover Defender รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีดำสุดเท่แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพาชมทั่วไป เพราะเราจะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของความหรูหรา ความล้ำสมัยและความใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถคันนี้ จากโชว์รูมหรูระดับพรีเมียมที่พร้อมยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ แค่เพียงคุณเดินเข้าใกล้ตัวรถก็จะสัมผัสได้ถึงพลังและความสง่างามที่ Defender ถ่ายทอดออกมาสีดำของตัวรถเสริมความลึกลับน่าเกรงขามแต่ก็ยังคงความเรียบหรูไว้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือความลงตัวของรถลุยแบบดั้งเดิมที่ได้รับการแปลงโฉมใหม่ให้กลายเป็นยานยนต์แห่งยุคอนาคต เมื่อคุณเปิดประตูและก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร ทุกอย่างรอบตัวจะบอกเล่าเรื่องราวของความประณีตและความล้ำสมัยได้ทันที Land Rover ได้ผสมผสานจิตวิญญาณของ Defender แบบดั้งเดิมเข้ากับความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ทุกองค์ประกอบทั้งรูปลักษณ์และการใช้งานถูกออกแบบมาอย่างมีเหตุผล ไม่มีสิ่งใดที่ทำมาเพื่อแค่ความสวยงาม แต่ทั้งหมดนั้นก็ยังคงความสวยงามอยู่ดี เริ่มกันที่เบาะนั่งเบาะหนังวินเซอร์คุณภาพสูงสีดำให้ความรู้สึกนุ่มสบาย หรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกันเบาะมีขนาดใหญ่รองรับสรีระได้ดีมาพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ช่วยให้การเดินทางในทุกสภาพอากาศเป็นไปอย่างผ่อนคลายที่สุด ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขึ้นเขา ทุกสัมผัสล้วนพรีเมียม ทุกพื้นผิวภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่หรูหราแผงคอนโซลหุ้มด้วยวัสดุหนังเทียมคุณภาพสูง ตัดด้วยอลูมิเนียมขัดเงาแอร์ละลายไม้แบบคลาสสิก ทุกอย่างถูกเลือกใช้เพื่อความรู้สึกที่ดีทั้งด้านสัมผัสและสายตา ต่อไปคือเทคโนโลยีที่ถือว่าเป็นหัวใจของรถรุ่นนี้ ศูนย์กลางคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสามจุดหนึ่ง นิ้วที่มาพร้อมระบบ Pivi Pro เวอร์ชันใหม่ล่าสุดระบบลื่นไหลใช้งานง่ายรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้านล่างหน้าจอยังมีปุ่มหมุนควบคุมแอร์และฟังก์ชันอื่นๆที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและการใช้งานแบบดั้งเดิม หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ปรับแต่งได้และแสดงข้อมูลได้ชัดเจนแม้ในเวลากลางวันนอกจากนี้ยังมีระบบ Head-Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้า ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบไฟ Ambient ที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายตามอารมณ์หรือสไตล์การขับขี่ ในเวลากลางคืนไฟแบบซ่อนตามส่วนต่างๆของห้องโดยสารจะช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราและผ่อนคลาย ราวกับนั่งอยู่ในเลานอส่วนตัว แน่นอนว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งมีแสงธรรมชาติเข้ามาเพิ่มความสว่างในตอนกลางวัน และให้คุณได้มองดาวในยามค่ำคืน เพิ่มความโรแมนติกในทุกการเดินทาง เรื่องเสียงก็ไม่แพ้ใครด้วยระบบเสียงเมริเดียนรอบทิศทางให้เสียงที่คมชัดลึกและมีมิติฟังเพลงโปรดหรือคุยโทรศัพท์ก็ได้คุณภาพระดับสตูดิโอ ฟังก์ชันด้านการใช้งานก็ถูกใส่ใจอย่างเต็มที่ มีช่องเก็บของซ่อนตามจุดต่างๆ ช่องเก็บของกลางพร้อมระบบทำความเย็น ที่ชาร์จไร้สาย ยู เอส บี ซี หอไลจุดเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางปรับเอนได้พร้อมช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ที่สำคัญคือความแข็งแรงทนทานยังคงเป็นหัวใจของ Defender แม้จะหรูหราแต่ทุกวัสดุยังถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง ทำความสะอาดง่ายและพร้อมรับมือกับทุกสภาพแวดล้อม เรื่องความปลอดภัยก็ครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอด ระบบช่วยเบรก และกล้องรอบคันแบบ สาม มิติที่สามารถแสดงมุมมองใต้ท้องรถช่วยให้ขับในพื้นที่แคบหรือเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้อยู่บนพื้นฐานของระบบช่วงล่างอัจฉริยะที่ขับขี่ได้นุ่มนวลและทรงพลัง แต่เรื่องสมรรถนะและดีไซน์ภายนอก เราจะนำเสนอในคลิปถัดไปเพราะวันนี้เราเน้นที่ภายใน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คุณจะใช้เวลาอยู่มากที่สุด และจากที่ได้สัมผัสเราขอบอกเลยว่า Defender สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่ตอบโจทย์แต่ยกระดับความคาดหวังขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Land Rover หรือเป็นมือใหม่ที่กำลังมองหา SUV หรูที่แตกต่าง Defender รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่คุณควรได้ลอง เพราะมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความลุยกับความหรูสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณชอบรีวิววันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณชอบฟีเจอร์ไหนของ Defender รุ่นนี้มากที่สุดหรืออยากให้เรานำรถรุ่นไหนมารีวิวต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า